สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อ้าว แมลงวัน ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันพฤหัสที่ 16 เดือนมิถุนายน พศ 2565 นะคะ สูตรเม็ดเดียววงเล็บงบน้อยนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ โอเคนะคะ มารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณ อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า โอเคจ้า เรามารับชมกันดีกว่าว่าโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันพฤหัสที่ 16 เดือนมิถุนายน พศ 2565 จะมีตัวไหนบ้าง ไปกันเลยจ้า โค้งสุดท้ายนะคะ เม็ดเดียวนะคะ วิ่งลูดสายสุขภาพนะจ๊ะ ไปที่ 6 กับ 4 นะคะ อย่าลืมนะคะ เลข 6 กับเลข 9 เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ ฟันให้ 61 นะคะ เผื่อบางท่านอยากจะกลับหัวลงเนาะ แต่ว่าเด่น 62 กลับหัวให้นะคะ 04 40 64 เผื่อบางท่านอยากจะกลับหัวเนาะ 42 ตัวที่แอดชอบก็จะมี 40 กับ 64 นะคะ เจาะให้เจาะไปที่ 47 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า 47 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า 3 ตัวตัดเล่นไปที่ 104 ค่ะ 106 จ้า 4 ตัวตัดเล่น เอ๊ะมันไม่ใช่ <laughs> นึกว่าให้เป็น ลาว อันนี้จับเล่นนะจ๊ะ ตัดเล่นนะจ๊ะ 104 106 นะคะ แล้วก็สายเปิ้ลก็ 44 66 นะคะ ของวันนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ จงรวยจงรวยนะคะ ทุกท่านจ๋า โชคดีโชคดีนะคะ คนโชคดีคนนั้นคือเรานะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ